คุณผู้ชมคะการเมืองในประเทศกัมพูชาก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะราบรื่นขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเมื่อผู้นำฝ่ายค้านสำรังสีได้เห็นภาพจับมือกับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแต่ช่วงหลังนี้การเมืองดูเหมือนจะกำลังระอุขึ้นมาอีกระลอกนะคะเมื่อผู้นำฝ่ายค้านสำรังสีระหว่างอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้รับรู้ว่าถูกออกหมายจับอีกครั้งนะคะซึ่งเป็นคดีเก่าที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเขาประกาศว่าจะยังไม่เดินทางกลับไปกัมพูชาเพราะว่าสิทธิ์ในการคุ้มครองในฐานะที่เป็นสสขณะนี้ก็หายไปนะคะหลังจากที่โดนฟ้องในคดีนี้แต่อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือมีเน็ตไอดอลคนหนึ่งซึ่งชื่อดังมากมีคนติดตามอย่างมากมายผ่าน Facebook ประกาศตัวชัดเจนค่ะว่าต้องการที่จะสนับสนุนสำรังสีผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นก่อนหน้านี้นะคะที่มีผู้นำเยาวชนออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองแบบนี้แล้วกำลังจะส่งความหมายอย่างไรต่อการเมืองของกัมพูชาติดตามรายงานจากคุณสุภาพรเอลเดชค่ะ
ฉันและคนรุ่นใหม่ประมาณ หนึ่งพัน คนจะไปต้อนรับสมรังสีและปกป้องเขา เรากำลังเดินทางจากเสียมราฐไปพนมเปญ นี่คือข้อความใน Facebook ของทีสุวรรณทา เน็ตไอดอลวัย สิบเก้า ปี ที่ชักชวนให้ผู้ที่ติดตาม Facebook ของเธอ ไปรับสมรังสีผู้นำฝ่ายค้าน
គឺ មានដីកា
ที่มีกำหนดกลับจากการเยือนเกาหลีใต้เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ដីកា ចាប់ខ្លួន លោក សំរងស៊ី ជាបន្ទាន់ហើយ នៅពេលនេះដែរ លោកសំរងស៊ី កំពុងតែស្ថិត នៅប្រទេស កូរ៉េដូច្នេះនាងខ្ញុំសូម ផ្ដាំផ្ញើ សារ
แม้จะได้รับการตอบรับจากคนจำนวนหนึ่ง แต่เธอและพวกเขาก็ต้องผิดหวัง เพราะผู้นำฝ่ายค้านตัดสินใจเลื่อนวันเดินทางกลับ ทีสุวรรณทาเป็นเน็ตไอดอลที่ได้รับความนิยม Facebook ของเธอมีผู้ติดตามเกือบ แปดแสน คน
ព្រំដែនហើយនៅខេត្តស្វាយរៀងហើយទីនេះកំពុង
เธอแตกต่างจากเน็ตไอดอลทั่วไปที่ส่วนใหญ่เป็นผู้นำด้านความสวยความงามและแฟชั่น แต่เธอเป็นเน็ตไอดอลทางการเมือง เธอบอกกับทีมข่าวว่าไม่เกรงกลัวอำนาจรัฐบาล และอยากเห็นประเทศได้รับการพัฒนา
ទៅណាឆ្ងាយពី Facebook អី
Reason that I against the government because the government will lead our country about thirty years already. So I support Sam Rainsy because I want to change the leader and I want to compare the the, the development uh, between the two leaders.
គឺមានដីកា
ทีสุวรรณทาอยากให้สมรังสีเรียนรู้การต่อสู้แบบอองซานซูจี
ដីកា ចាប់ខ្លួន លោក សំរងស៊ី ជាបន្ទាន់ ហើយនៅ ពេលនេះដែរ លោកសំរងស៊ី កំពុងតែ ស្ថិតនៅប្រទេសកូរ៉េ
Uh, for me, also I am the supporter of uh, Mister Sam Rainsy. For me, if he not come back to Cambodia, I feel a bit disappointed with him. I think he must brave and come to Cambodia and against the law. If he is not law, he has to come back. Because if he wants to change our country, he must be brave. So he is the leader. He must show everyone and show off the youth to be brave, to do everything and do the right thing. He don't have to run away like that. I hope that he will come back and he will think clearly about it.
ពលរដ្ឋនៅទីនេះ គឺគាត់មានការមោះមុត
เธอบอกว่าถ้าสมรังสีไม่กลับกัมพูชาเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำอีกต่อไป สมรังสีหัวหน้าพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ ซี เอ็น อาร์ พี ถูกศาลกัมพูชาออกหมายจับลงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในคดีเก่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฐานหมิ่นประมาทนายฮอนำฮงว่าเป็นสมาชิกเขมรแดง ระหว่างการเยือนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ขณะที่รัฐสภาถอดสถานะการเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติของเขาทำให้สิทธิคุ้มกันการจับกุมสิ้นสุดลง ทรงฤทธิ์โพลเงินอาจารย์พิเศษโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มองว่านี่เป็นเกมทางการเมืองที่สมรังสีพยายามหยิบยกประเด็นที่ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชายอมให้เวียดนามและไทยรุกล้ำพรมแดนของตนเพื่อแลกกับการรักษาอำนาจ
ฮุนเซนก็เลยตอบโต้ในเมื่อว่าโดนกล่าวหาอะไรสารพัดสารเพแล้วก็สำรังสีก็พยายามสร้างทุกกระแสที่ว่าด้วยเขตแดนนั้นให้เป็นวาระทางการเมืองของชาติ ก็เลยตอบโต้กันแล้วก็เป็นที่มาของการเผชิญหน้าไม่ว่าจะเป็นการจับสสการทำร้ายสสในพรรคฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งการถอด เข็มสุขาซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ออกจากตำแหน่งรองประธานสภาแห่งชาติของกัมพูชา นะครับ มันก็เผชิญหน้ากันอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วก็เป้าหมายก็อย่างที่ผมเรียนก็คือสำรังสีต้องการเร่งที่จะเลือกตั้งให้เร็วขึ้น ในขณะที่ฮุนเซนไม่อยากจะเลือกตั้งเร็ว อยากจะให้เป็นไปตามกำหนดเดิมในปี สองพันสิบแปด เพราะสำรังสีเชื่อมั่นว่าเลือกตั้งเร็วเท่าไหร่เขาก็ชนะเร็วเมื่อนั้น
ทรงฤทธิ์มองว่าที่สมรังสียังไม่กลับกัมพูชาเพราะไม่ไว้ใจกระบวนการยุติธรรมในประเทศเขาน่าจะใช้วิธีขอความช่วยเหลือจากนานาชาติและประชาคมอาเซียนให้ช่วยกดดันรัฐบาลฮุนเซนให้หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศเพราะไม่มีฝ่ายค้าน และอาจนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ เฟซบุ๊กของสมรังสีระบุว่าเขาอยู่ระหว่างการเยือนรัฐสภายุโรปที่เมืองสตราสบูร์ของฝรั่งเศส ระบุว่ารัฐสภายุโรปเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาเพิกถอนหมายจับและยกเลิกทุกข้อกล่าวหาที่มีต่อเขา พรรคกู้ชาติกัมพูชาของสมรังสีเคยคว่ำบาตรรัฐสภาหลังการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกล่าวหาว่าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ของนายฮุนเซนโกงการเลือกตั้ง สมรังสียอมยุติการคว่ำบาตรรัฐสภาเมื่อปีที่แล้ว
ការក្រៅ រដ្ឋាភិបាល
แลกกับสัญญาจากฮุนเซนว่า
ក៏បាន ទាមទារចឹងដែរដូច្នេះ ការងារ បច្ចេក ហើយ ម្ចាស់ឆ្នោតថាអត់សុខចិត្ត អត់ សុខចិត្ត
จะมีการปฏิรูปการเลือกตั้ง สุภาพร เอลเดรด ไทย พี บี เอส
មួយ ចំនួនដែលយើង។
รายงาน